สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ กองทัพของสหรัฐนั้นได้ออกมาโวยวายนะครับว่าอิหร่านได้มีการส่งโดรนลำหนึ่งนั้นเข้าไปบินเฉียดใกล้เรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Dwight D. Eisenhower นะครับซึ่งบอกว่านี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเป็นพฤติกรรมไร้ซึ่งความมืออาชีพท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Dwight D. Eisenhower นั้นเป็นหนึ่งในสองกองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีที่ถูกส่งเข้ามาประจำการในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งเป็นความพยายามของสหรัฐในการป้องปรามอิหร่านและกองกำลังตัวแทนของอิหร่านในตะวันออกกลางจากการที่โหมกระพือสงครามอิสราเอลฮามาสลุกลามบานปลายสู่ความขัดแย้งระดับภูมิภาคในวงกว้าง ทางด้านพลเรือโทแบรดคูเปอร์ระบุในถ้อยแถลงว่าโดรนของอิหร่านนั้นบินเฉียดใกล้ในระยะ หนึ่งพันห้าร้อย หลาหรือว่าราวๆ หนึ่งพันสามร้อย เมตรจาก ยู เอส เอส Dwight D. Eisenhower ในขณะที่เรือบรรทุกเครื่องบินลำหนึ่งกำลังปฏิบัติการด้านการบินในอ่าวซึ่งก็ต้องบอกว่าสหรัฐนั้นกล่าวหาว่าอิหร่านเพิกเฉยต่อการติดต่อและคำเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่ารวมถึงละเมิดประกาศผู้ทำการในอากาศนะครับที่สั่งให้เครื่องบินรักษาระยะห่างให้มากกว่า สิบ ไมล์ทะเลหรือว่าราวๆ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรทางด้านในส่วนของสหรัฐอเมริกาบอกว่าพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยไร้ความเป็นมืออาชีพและไร้ความรับผิดชอบของอิหร่านก่อความเสี่ยงแก่ชีวิตทหารสหรัฐและพันธมิตรและจำเป็นต้องหยุดลงในทันทีถ้อยแถลงของพลเรือโทคูเปอร์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือสหรัฐในตะวันออกกลางบอกว่ากองทัพเรือสหรัฐยังคงจะระแวดระวังและยังคงดำเนินการเนี่ยครับในการปฏิบัติการทุกแห่งตามที่กฎหมายระหว่างประเทศอนุญาตพร้อมกับส่งเสริมความมั่นคงทางทะเลในภูมิภาคดังกล่าวในขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับสหรัฐอเมริกานั้นได้ส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาหลังจากที่กลุ่มฮามาสนั้นได้เข้าโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นอิสราเอลก็เปิดฉากปฏิบัติการโจมตีแก้แค้นด้วยการทิ้งระเบิดเข้าถล่มฉนวนกาซาและยกระดับการจู่โจมภาคพื้นดินบริเวณทางตอนเหนือส่งผลให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน คนในนั้นเป็นเด็กและผู้หญิงอีกหลายพันคนและขณะที่รัฐบาลที่บริหารงานโดยฮามาสของกาซาระบุว่าปัจจุบันนั้นมีผู้ไร้ถิ่นฐานอีกนับล้านคนตัวเลขผู้เสียชีวิตจำนวนมากโหมกระพือความโกรธแค้นในตะวันออกกลางและกระตุ้นให้เกิดเหตุโจมตีกองกำลังสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคบ่อยครั้งโดยกลุ่มติดอาวุธต่างๆที่คัดค้านการปรากฏตัวของกองกำลังสหรัฐและคัดค้านจุดยืนของสหรัฐที่ให้การสนับสนุนอิสราเอลกองกำลังสหรัฐทั้งในอิรักและซีเรียตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีด้วยโดรนและจรวดหลายครั้งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลให้มีบุคลากรของสหรัฐอเมริกาได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบรายสหรัฐกล่าวโทษความรุนแรงไปที่บรรดากลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านและตอบโต้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในบางครั้ง ทั้งในอิรักและก็ในซีเรีย อย่างไรก็ตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสดูเหมือนจะทำให้การโจมตีนั้นเบาบางลงไป โดยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือเพนตากอนออกมาระบุนะครับว่า หลังจากที่มีข้อตกลงหยุดยิงนั้น ไม่มีเหตุโจมตีกองกำลังของสหรัฐในตะวันออกกลางอีกเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจทีเดียว เมื่ออิหร่านนั้นเนี่ยส่งโดรนเข้าไปใกล้กับเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Dwight D. Eisenhower ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับสหรัฐอเมริกา และออกมาประณามว่าการกระทำของอิหร่านนั้นไม่เป็นมืออาชีพครับ